แอนไปเปลี่ยนสูทอยู่จ้า ถ้าเบิ่งแอนนี่ถ่าจ้าแอน แอนนี่ได้เปลี่ยนสูทจักเทียบ่นี่
เปลี่ยนเป็นบางโอกาส
<laughs> เปลี่ยนสูทยายเบิ่งแล้วเมื่อย เมื่อยบ่นี่
อันเมื่อยอยู่เมื่อยก็อดเอาก็สู้
อ่า อ่า
ถึงสิเมื่อยปานใดก็ตามกาลเวลาของมันล่ะเขาเมื่อยก็อดสู้เพราะว่าเราเป็นเลือดศิลปินเลือดร้อยนะ
อ่า ถือว่าเจ้าเก่งเติบแล้วนี่พ่อ
แม่น
อีหลี
แม่น
เจ้าเท่าไหร่ก็หกสิบเก้าแล้ว
หกสิบหก
หกสิบหกป้าดว่าเก่งฮะอีหลีเดี๋ยวนี้
แม่น
แข็งแรงแห้ง บอกเลขแน่
อัน โอ้ยมักเลขศูนย์เจ็ด
มันออกแล้ว
ศูนย์เก้าตัวมันออกฮะ
ออกงวดก้อนนี่ ออกงวดก้อนนี่
เด้
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ด
เด้ บ่รู้จักเนาะ
บอกอีกตัวไหม พระเจ้าว่าผีบ้าบอกเลขคนถือที่ดี <laughs> ฝันได้ไป
อัน บ่ฝันหยังอันหนึ่งก็หาเลขอันหนึ่งศูนย์ศูนย์น่ะมันบ่มี
มันบอกหรอกเลขศูนย์ศูนย์
หยังมันเคยออกอยู่เลขสิบผู้นั้น
ว่า แมนอยู่
มากที่สุดมากก็หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่มากกว่าหนึ่งสี่
มาก
หนึ่งห้ามากกว่า
มาก
หนึ่งหกมากกว่า
มากเหมือ
<laughs>
บ่กล้าบ่กล้าขัดใจเลขดอก
งาม งามเบิดสุดตัวบ่
งาม
นะเมื่อบ้านนี่เฮาล้ำบ้านนั่นพระเอกแบงค์เออพระแบงค์ราชันมันบ่ เพิ่นบอกเลขเก้าหนึ่ง
เด้อ
เก้าหนึ่งกับหกเจ็ด มากกะซื้อลองเบิง มากกะซื้อ บ่มากกะซื้อ
หกเจ็ดกับเก้าหนึ่ง
เพิ่นนั่นแนวเพิ่นว่าพระบวชไหมเพิ่นสิบอกเลขถือกันว่า คือพระมีพระเอกโมดบวชนั่นที่เราออกเก้าเจ็ดนั่นออกอีหลี เพิ่นเขียนเลขเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
บาดนี้หกเจ็ด
เออ
เก้าหนึ่ง
บายพวกลอตเตอรี่ไว้ หมายได้ว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันออกแล้วข่อยมาซื้อข่อยซื้อแต่หกเจ็ดเจ็ดหก ลอตเตอรี่ นั่งถ่าออกจากพี่น้องหัวหน้ากับซอยแล้วไปเปลี่ยนสูทอยู่ ว่าเมื่อกี้เราใส่สูทโชว์วัฒนธรรม เมื่อกี้ใส่สูทโชว์วัฒนธรรมอยู่นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ตากบอกพี่น้อง เออคุณน่ะ คุณน่ะ เออสวย เสร็จแล้ว ชุดใหม่เออชุดเปลี่ยนเปลี่ยนชุดวันนึงนี่นะคะรอบนี้ค่ะ